นะครับเพื่อเข้าชมดู ลิเกนะครับรุ่งฟ้า
จะโดนตี
กฤษดาบารมีนะครับ ซึ่งมีนางเอกชื่อดังนะครับนางเอกชื่อดังนะครับ น้องนุ่นนะครับ มาให้ชมกันแน่นอนวันนี้ที่วัดหนองปิงนะครับขอเชิญครับขอเชิญโอ้โหคุณแม่นะครับคุณแม่
ฝนตกใช่ครับฝนตกช่ำเลยแต่ตอนนี้หยุดแล้วนะครับ ตอนนี้หยุดแล้วสถานที่ก็โอเคอยู่นะครับก็
มีความตั้งใจผมเห็นแล้วนะครับคุณแม่มีความตั้งใจนะครับที่จะมา
เฉะ แฉะนิดนึงครับ
ปิดทองนะครับขอพรพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดหนองปิงนะครับคุณแม่มาทีหลังเนี่ยผมจะบอกให้ฟังนะครับ
แต่เนี่ยในนี่กับอ่าเก้าอี้เราเตรียมพร้อมนะครับเข้า มาซื้อบัตรหน้างานเลยนะครับ
วัดหนองปิงนะครับ ที่สร้างโบสถ์เสร็จก็ดีนะครับที่
สองใบแดงหนึ่งใบแดง
ปิดทองประสบความสำเร็จนะครับก็ เหมือนบุญบารมีของพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดหนองปิงนี่แหละนะครับที่ ที่ให้เจ้าภาพนั้นมาเห็นนะครับมาเห็นพระพุทธรูปนะครับก็เลยมาเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์นะครับหาปัจจัยมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวให้ท่านผู้ใหญ่นะพลละโหฐานมาเดี๋ยวผมจะพูดให้ท่านพูดให้ฟังว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ
ขอบคุณนะครับเอฟ
นี่คือความจริงนะครับที่
ซีทุกท่านนะครับ ที่เข้ากันมาแล้วนะครับขอบคุณฝากติดตามด้วยนะครับ
ท่าน ขอพรนะครับพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดหนองปิงเนี่ยนะครับปิดทองด้วยเนี่ยถือว่าท่านจะได้
สองร้อยห้าสิบเจ็ดโล
สมหวัง ทุกๆคนเลยนะครับขอให้ท่านสมหวังทุกๆท่านทุกคนเลยนะครับ
ชลบุรีครับ แล้วแต่เขาจองโรงแรมได้อยู่แถวนั้น โพกีหนอน บุรีรัมย์เหรอ
สวัสดีครับ
ชลบุรีไกลกว่าวันชลบุรีไปเหรอ ไม่ถึงไม่ถึงวัดท้ายดอนใช่ไหมไม่ถึงไม่ถึง
สวัสดีอ่าสามร้อย
มาจ่ายทีเดียว
user ครับ
ตัวเดี๋ยวจ่ายรวมของเราโทรศัพท์เราฝากโอปอไว้
คิดคิดคิดไอ้นี่ด้วยนะกาแฟตอนตอนกลับบ้านอ่ะ
ได้ได้ได้แหละ
เออ กาแฟเดินทาง
ขอเชิญครับพี่อลงกรณ์ประกอบทรัพย์นะครับท่านผอ.กองช่างนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบล หนองฝ้ายนะครับ
ค่าเก้าอี้เหรอครับค่าเก้าอี้มีเอ่อสอง
ขอเชิญนะครับมาเดี๋ยวมาปิดทองนะครับเนี่ยมาปิดทอง
สองใบแดงครึ่ง
ขอพรนะครับพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็หนึ่งใบแดงครับ
ขอบคุณมากครับท่าน
ด้านหน้าจะเป็นอ่าสองใบแดง
ขอพรให้นะครับให้สมดังใจนึกเลยนะครับ
สองใบแดงครึ่งแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหนึ่งใบแดงครับ
แล้วก็อย่าเดือแค่
ท่าน ตั้งใจนะครับผมเห็นแล้วนะครับบางคนเนี้ยตั้งใจนะครับที่จะมาบางคนก็เดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวมานะครับถือว่าท่านนั้น
ก็น่าจะเวลาเดิมครับสามสามทุ่มโดยประมาณครับ ยังยังไม่มาเลยครับ
มีความตั้งใจนะครับเพราะว่าในวิหารเราตอนนี้คนเยอะอยู่นะครับ
ยังไม่เข้าตอนนี้ก็มีเอ่อ น้องแนทเข้ามาแล้ว
คนเยอะนะครับมาช่วยกันนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับไม่ได้เป็นของใครนะครับกรรมการวัดก็ไม่ใช่นะครับ
คืนนี้ยังไม่รู้เลยยังไม่ทราบเลยครับว่าเล่นเรื่องอะไร
หลวงพ่อบุญนาคก็ไม่ใช่หลวงพ่อบุญนาคก็ไม่ได้เกี่ยวกับการเงินตรงนี้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับกรรมการวัดนะครับก็จะไปซ่อมแซมนะครับ หลังคาศาลานะครับที่รั่วก็ดี
ฝนตกอ่าไปตั้งตั้งแต่เมื่อประมาณสัก
นะครับหลังคาโบสถ์ก็ดีนะครับ ทางด้านหลังนะครับ
สามสี่โมงเย็นนะครับ แต่ตอนนี้หยุดแล้วครับ
ทางด้านหลังก็รั้วก็ยังไม่มีนะครับ
แถวหน้าเต็มหรือยัง
ก็จะมาตรงนี้นะครับจะ
แถวหน้าเหรอครับ อ่าต้องมามามาซื้อมาซื้อหน้างานได้เลยครับยังยังไม่เต็มครับ
ปรับปรุงนะครับ ช่วยซ่อมแซมตรงนี้นะครับ วัดหนองปิงเรานะครับยังเป็นวัดบ้านนอกนะครับยังไม่เจริญนะครับยังไม่เจริญก็ขอบอกบุญนะครับกับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญใจกุศลนะครับใจศรัทธานะครับที่ มา ช่วยตรงนี้นะครับขอท่านทำน้อยนะครับยี่สิบก็ขอให้ท่านได้สองล้านนะครับท่าน
ผม ไม่แน่ใจนะครับ ที่วัดหนองปิงครับ อ่าเล่าขวัญ
ร้อยหนึ่งก็ขอให้ท่านได้สิบล้านเลยส่งผลตรง
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ลูกป้อมเจอพี่อ้อยบอกให้พี่อ้อยแก้วเขา
นี้ไปนะครับ ว่า ขอให้ทุกท่านนั้นรุ่งเรืองนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับในทุกๆกรณีเลยนะครับ
บอกว่าพี่อ้อยน้ำรออยู่ร้านนั้น
ปิดทองนะครับทางด้านหน้าพระนะครับก็ขอให้ท่านนั้นมีคนนิยมชมชอบนะครับปิดทองทางด้านหลังองค์พระนะครับก็ขอให้ท่านนั้น
บอกว่าจ่ายตังค์แล้ว ไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องนั่ง
มีคนเกื้อกูลนะครับสนับสนุนนะครับ ช่วยหนุนนำนะครับให้ส่งผลให้ทุกท่านนั้น มีความเจริญในหน้าที่การงานนะครับ
ไลฟ์สดเหรอครับมีครับน่าจะเป็นยิ้มใหญ่
ค่ะยิ้ม
ยิ้มใหญ่อ่าส
แล้วก็ต้องขอประทานอภัยนะครับในความสะดวกนะครับด้านสถานที่จอดรถด้วยนะครับ
สสเตอริโอครับ ถ้าเข้ายิ้มใหญ่ไม่ถูกก็ ก็พิมพ์ไปทางเพจ Facebook เลยนะครับอ่ารุ่งฟ้ากฤษดาบารมีครับเข้าไปทางเพจเลยครับ หรือไม่งั้นก็
แต่
เข้าไปที่ยิ้มใหญ่เลยครับ
ความตั้งใจของทุกท่านนั้นนะครับก็มีความตั้งใจนะครับที่จะมาเที่ยวนะครับมาชมลิเกนะครับที่
ยิ้มใหญ่สตูดิโอครับ
วัดหนองปิงนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสนุกนะครับ
ส่วนผมก็จะไลฟ์อ่า
ก็ได้บุญจากการปิดทองนะครับพระพุทธรูปนะครับ
หน้างาน ก่อนก่อนลิเกแสดงครับ
ปู่โตพรหมรังสีนะครับพระพุทธรูปผู้วัดหนองปิงมาเลยนะครับอายุเกือบร้อยปีนะครับ
ไลฟ์บรรยากาศครับ
มาแล้ว เอ็นดูอ่ะ น่ารักอ่ะ
โอ้ตอนนี้คณะลิเกนะครับด้านหน้าลิเกน่าจะขายบัตรได้เยอะแล้วนะครับมาช่วยอุดหนุนบัตรนะครับ ท่านกำนันชุมพลจิมเพชรนะครับเดินทางมาแล้วนะครับผู้นำของตำบลหนองปิงนะครับที่จะมา ช่วยนะครับในการดูแลการจราจรนะครับเพราะว่าวันนี้ท่านทำงานหนักแน่นอนนะครับกำนันตำบลหนองปิงนะครับท่านทำงานหนักแน่นอนเพราะว่าสถานที่นะครับที่เราจัดเตรียมไว้นั้นน้ำท่วมหมดนะครับแล้วเราต้องจอดที่ถนนบ้างนะครับเดี๋ยว ความห่วงใยนะครับท่านกำนันสุพลสินเพชรนะครับก็ขอฝากกับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมทำบุญนะครับมาร่วมชมลิเกนะครับก็
เอฟซีเริ่ม เข้ามาแล้วครับ เอฟ ซี เขามาซื้อบัตรไว้แล้วครับ
เดี๋ยวท่านจะจัดนะครับในการจอดรถให้ท่านเองนะครับก็ขอความ ไม่สะดวกด้วยนะครับขอประทานอภัย ด้วยนะครับขอประทานอภัยใน ความไม่ด้วยนะครับ
แต่งตัวลุยๆมากางเกงยีนก็ไม่เป็นไรแต่ดูวันนี้สภาพ
นะครับ สำหรับท่านที่มานะครับ ต้องขอประทานอภัยนะครับ ห้องน้ำนะครับอยู่ด้านหลังศาลานะครับบนศาลาก็มีนะครับบนศาลาก็มีนะครับด้านกำนันสุพลสินเพชรนะครับส่วนท่านนาพลละหุฐานท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งนะครับท่านก็ดูแลนะครับในพื้นที่นะครับทุกอย่างนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ก
ขอให้โทรนะครับโทรแล้วถึงนะครับทุกทุกคนเลย
็ ที่ผมดูอยู่ข้างในนี่ก็ก็ก็พอสมควรอยู่นะครับ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ใหญ่นะครับ
ก็
คุยกับ
เอฟซีเริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ
พ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญใจศรัทธานะครับ ที่มีความประสงค์
อันนี้สีขาวๆน่าจะเป็นสองใบแดงครึ่งอะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ
จะมาร่วมปิดทอง ทองก็ดีนะครับแล้วก็มาร่วมชมลิเกนะครับ
และถัดมาน่าจะเป็นอ่าหนึ่งใบแดงนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ในวันนี้นะครับ
ครับก็กราบนมัสการหลวง พระอธิการบุญนาคสุทธปัญโยนะครับเจ้าวาดวัดหนองปิง
ข้าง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 นี้แฉะแต่ข้างในข้างในไม่ค่อยแฉะนะครับข้างในจะมันออกดินออกจะแน่นหน่อยแต่ตรงนี้มันอาจจะแฉะแต่ข้างในไม่แฉะครับ
แล้วก็ สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใจบุญทุกท่านนะครับแล้วก็ ที่มา ดูลิเก
วันนี้ยิ้ม ไม่แฉะครับ
ดูลิเก
วันนี้ยิ้มใหญ่ไลฟ์สดครับยิ้มใหญ่สเตอริโอมาไลฟ์สดครับ
ดำดงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับในความไม่สะดวกทุกอย่างเลย
แสดงในสนามโรงเรียนใช่ไหมเออ
และก็
ใช่ไหมเนาะตรงนี้ผมไม่แน่ใจ
เหมือนว่ามันจะมืดมาอีกแล้วนะ
ไม่ใช่อืมในวัดครับถ้าสนามโรงเรียนมันจะมันจะเป็นมันจะเป็นสนามหญ้ามันจะมันจะแฉะกว่านี้ครับ
ยังไงก็ขออย่ามารอบสองนะครับถ้ามารอบสองก็คงตัวใครตัวมันนะครับ
ในวัดครับ เล่นอาข้างข้างที่มีโดมครับ ที่มีโดมสนามในวัดครับ ฝนหยุดตกแล้วครับ
ครับท่านใดที่มาแล้วก็เชิญมาร่วมปิดทองนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแต่ตัวท่านเองนะครับก็
ข้าวโวยวายนะ ว่าเขาเอาจองตรงกลางไปให้อยู่ริมลำโพงนะ แน่ตาย
ไอ ไอแพลวที่เป็นแก้วอ่ะ แก้วเดียวอ่ะที่ที่เป็นแก้วไอติ น้ำมาดามให้ตังค์หมดแล้ว ให้แล้ว เนี่ยหนูออกออกรูนี้เลยแล้วก็มาเข้ารูนี้